เฮ้ย
อ้าวตายยกแมป
ยังไม่ลบ65กูไม่เล่นเลย
โอเคครับผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Safety Galaxy นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเตือนภัยคนดูนะครับหรือว่าเตือนภัยผู้เล่น Free Fire ทุกคนนะครับก็คือนะครับวันนี้นะครับหรือว่าตอนนี้นั่นเองนะครับผมได้มีโปร Free Fire มาระบาดนะครับผมเป็นโปรใหม่ล่าสุดนะครับโปรนี้ก็โกงมากนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยู่แบบบนเครื่องบินนะครับแล้วเราทำการโดดร่มนะครับเราก็จะตายนั่นเองนะครับผมซึ่งแบบเราตายแบบยังไม่ทำอะไรเลยนี่ครับผมนะโปรนี้ก็โกงมากนะครับผมก็ฝากเตือนนะครับผู้เล่น Free Fire ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งลง rank นะครับเพราะว่าถ้าลง rank เราก็จะเจอโปรนี้นะครับผมผมก็จะมีคลิปตัวอย่างมาให้คนดูดูด้วยนะครับคลิปตัวอย่างของโปรนั่นเองนะครับว่าโปรมีลักษณะยังไงนะครับผม ก็คือนะครับช่วงนี้นะครับใครที่แบบกำลังเก็บ rank ก็ พักไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบเก็บ rank นะครับเพราะว่าตอนนี้โปรก็กำลังระบาดนั่นเองนะครับผมก็ ฝากเตือนผู้เล่น Free Fire ทุกคนด้วยนะครับผม นะครับผมที่แบบทั้งที่ไม่ได้เก็บแต้มหรือว่าเก็บแต้มนั่นเองนะครับผมก็ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าคนที่แบบเป็นสายเก็บ rank อะไรประมาณนี้นะครับสายเก็บแต้มนะครับก็ช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งเล่นนะครับผมก็ รอไปก่อนนะครับโปรนี้มันโกงมากนะครับมันทำให้เราแบบ rank ลดแบบเยอะมากนะครับแบบอยู่ดีๆก็ลดนะครับทั้งที่เรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับผมก็ คนหลายคนอาจแบบจะงงนะครับว่าโปรนี้มันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มีคลิปตัวอย่างนะครับผมจากใน TikTok นะครับมาให้คนดูดูนั่นเองนะครับผมว่าโปรมันจะมีลักษณะยังไงนะครับโอเคครับผมนะพร้อมกันแล้วก็ไปดูโปรกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมโปรมันก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือแบบเราแบบกำลังโดดนะครับผมจากบนเครื่องบินนะครับแล้วแบบ อยู่บน airboard นะครับแล้วก็ตายเลยนะครับผมเป็นไงครับคลิปนี้นะครับก็อยู่ rank Grand เลยนะครับผมก็ขออนุญาตคลิปนี้ด้วยละกันนะครับขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยละกันนะครับที่เอามาลงนะครับผมก็เป็นคลิปจากทาง TikTok นะครับผมนะเป็นไงครับคุณดูนะครับเจ้าของคลิปก็อยู่ rank Grand เลยนะครับแต้มลดเยอะมากนะครับผมก็คือเราแค่โดดบนเครื่องบินเราก็ตายแบบตายไม่รู้ตัวเลยนะครับผมแต้มลดแบบฟรีๆแบบเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับโปรนี้มันก็เกรียนมากนะครับก็ นะครับคนดูนะครับใครที่เป็นสายเก็บแต้มก็อย่าเพิ่งเก็บละกันนะครับช่วงนี้ก็พักได้ก็พักไปก่อนนะครับผมนะ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับโปรนี้นะครับก็ ฝากเตือนนะครับใครที่กำลังแบบดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อน คนดูที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับผมฝากบอกเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนใครนะครับผมที่ยังไม่รู้นะว่ามีโปรนี้นะครับแล้วแบบเพื่อนคุณนะครับผมเป็นคนที่แบบสายเก็บแต้มอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูด้วยละกันนะครับผมก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าโปรมันมีลักษณะยังไงนะครับก็ อย่าเพิ่งเล่นนะครับช่วงนี้นะครับหยุดได้ก็หยุดก่อนละกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่อยากจะมาเตือนผู้เล่น Free Fire นะครับผมทุกคนเลยนะครับว่าตอนนี้ก็มีโปรระบาดมาแล้วนะครับผมโปรนี้นะครับมันทำให้เราหัวร้อนด้วยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับถ้าพูดอะไรติดขัดไปก็ขออภัยคนดูด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องผมนั่นเองนะครับผมก็อาจจะยังแบบทำไม่ดีมากนะครับก็เพิ่งแบบเริ่มทำนะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมสัญญานะครับผมว่าผมจะทำคลิปที่แบบดีๆเลยละกันนะครับผมทำแบบคลิปดีๆนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำคลิปอะไรนะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับผมถ้าพูดวนๆอะไรประมาณนี้นะครับหรือพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยคนดูทุกคนด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
But I can't.